สวัสดีครับ พบกับช่องน้าแมนสแกนบอลประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ วันนี้น้าแมนหยิบยกฟุตบอลมาทั้งหมด ห้า คู่ให้เป็นแนวทาง เผื่อเพื่อนๆได้ติดตามเลือกเชียร์เลือกชมกันนะครับ วันนี้น้าแมนจัดมาให้มีเป็นฟุตบอล ทางอังกฤษ แล้วก็เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับ เดี๋ยวน้าแมนมาไล่เรียงให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นยังไงน้าแมนขอสรุปผลฟุตบอลคู่เมื่อคืนก่อนนะครับที่น้าแมนหยิบยกไปให้ทั้งหมด ห้า คู่ ผลประกอบการของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับไล่ตั้งแต่คู่แรกนะครับ เคตาเฟ่เจอกับอาราเบสเป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับน้าแมนเลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านนะครับ เคตาเฟ่ในราคาครึ่งลูกก็ผลประกอบการถือว่าทำกำไรนะครับ คู่นี้เคตาเฟ่ อยู่ในแดนบวกนะครับหนึ่งคู่ คู่ที่สองเอาเอาฮิลาเจอกับเอาอิติฟัตนะครับ คู่นี้มีราคาทั้ง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ ช่วงก่อนเกมมันไหลไปสองนะครับ แต่ถ้าใครช้อนไปที่ หนึ่งจุดห้า ทันเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในแดนบวกอีกหนึ่งคู่นะครับน้าแมนให้เป็นเอา เอาฮิลาจริงๆได้ สามศูนย์ ด้วยแหละครับ แต่ว่าโดนดึงก่อนเป็นลูกออฟไซด์ตอนช่วงใกล้ๆจะหมดเวลา ก็เอาฮิลานใครไป หนึ่งจุดห้า ทันก็โอเคนะครับ ถือว่าอยู่ในแดนบวกน้าแมนเลือกเชียร์เอาฮิลาน คู่ที่สามเป็นกายาลี่กับอินเตอร์ครับ คู่นี้น้าแมนเลือกเชียร์ไปทางกายาลี่นะครับ เจ้าบ้าน แต่ว่าก็ต้านไม่อยู่ครับ ต้านอินเตอร์ไม่อยู่ในราคา หนึ่งจุดห้า เนี่ยอินเตอร์เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็เป็น ออยู่ในแดนลบนะครับของกายาลี่ คู่ต่อมาริโออาฟกับปอร์โต้นะครับ ในราคา หนึ่งจุดสองห้า เป็นปอร์โต้เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ก็เป็นริโออาฟนะครับที่อยู่ในแดนบวก บวกไป สาม คู่แล้วนะครับ คู่เมื่อคืนนะคู่สุดท้ายราโยบาเยกาโนกับแอตเลติโกมาดริดก็ แมนเลือกเชียร์ราโยนะครับ คิดว่าราโยจะยันได้แต่เมื่อคืนแอตมาดริดฟอร์มสะเดาสุดๆนะครับ เอาชนะไปได้ เจ็ด ประตูต่อศูนย์เลยก็อยู่ในแดนลบนะครับราโยก็เข้า สามลบสอง ก็ถือว่ายังอยู่ในแดนบวกอยู่นะครับ ผมใครยังไงก็ ติดตามกันด้วยนะครับ ในคืนวันอังคารเดี๋ยวน้าแมนจะมาเริ่มไล่เรียงคืนวันอังคารให้เพื่อนๆนะครับ ว่ามีคู่ไหนกันบ้าง ที่จะมาเป็นแนวทางให้เราหยิบยกไปทำกำไรกันนะครับสำหรับคู่แรกประจำค่ำคืนนี้เป็นฟูแล่มกับสเปอร์นะครับ เตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ เป็นฟุตบอล อี เอฟ แอล ครับนะครับ เป็นบอลถ้วยนะครับ คู่นี้เดี๋ยวมาดูสถิติกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงตารางคะแนนในลีกเนี่ยฟูแล่มเตะไปสามนัดนะครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ได้สามเสียห้า ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเตะไปสามนัดฟอร์มสวยหรูครับ ชนะสองเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครได้หกเสียสองนะครับอยู่อันดับสามของตาราง สเปอร์นี่ถือว่าพอเปลี่ยนโค้ชมาเป็นอังเก้แล้วรู้สึกว่าฟอร์มการเล่นวิธีการเล่นเนี่ยจะสวยหรูมากนะครับ มาดูสถิติที่พบกันนะครับของฟูแล่มและสเปอร์ เป็นสเปอร์เนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมด ห้า ครั้งเลยครับเวลาไปเยือนฟูแล่มก็สถิติถือว่าขี่มากนะครับข่มกันเลยทีเดียว ทั้ง ห้า นัดเนี่ยเป็นสเปอร์ทำได้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราการต่อรองของคู่นี้กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแม่มาเช็คอัตราการต่อรองนะครับ เป็นสเปอร์ สักครู่นะครับเดี๋ยวแม่หา สักครู่นะครับฟูแล่มสเปอร์นี่อาจเจอแล้วครับเป็นสเปอร์ต่อปอนะครับ ศูนย์จุดสองห้า ก็ราคาไม่ได้สูงนะครับคู่นี้สเปอร์ ต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ดูผลงานของทีมเหย้าเจ้าบ้านกันหน่อยของฟูแล่มหลังจากเสียกองหน้ามิโตวิชไปก็ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าฟอร์มก็ยังคงเส้นคงวาครับไม่ได้ไม่ได้โดด ดีหรือว่าหรือจะแพ้รวดก็ไม่นะครับก็ยังถือว่าอยู่ในแดนที่โอเคแต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยฟูแล่มเปิดบ้านพ่ายไปกับเบรนท์ฟอร์ดไปถึงสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับก็สังเกตตรงนัดล่าสุดในบ้านของฟูแล่มก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับส่วนสเปอร์เกมเยือนห้านัดหลังสุด ห้านัดหลังสุดของเกมเยือนเนี่ย ไล่เรียงไปตั้งแต่ พรีเมียร์ลีกก่อนนะครับพรีเมียร์ลีกเกมเยือนสเปอร์สองครั้งเนี่ยเสมอกับชนะนะครับยังไม่แพ้นะครับบอลอุ่นเครื่องก็มีแพ้บาร์เซโลนานอกนั้นก็ยังชนะอยู่นะครับ แฮนดิแคปย้อนหลังในราคาปอเนี่ยฟูแล่มในบ้านทำกำไรไปถึงสามครั้งส่วนสเปอร์เกมเยือนก็ทำกำไรไปถึงสามครั้งนะครับก็ถือว่า ถือว่าคู่นี้เนี่ยสูสีกันมากนะครับสูสีคู่คี่เลยมาดูตัวผู้เล่นหน่อยที่บาดเจ็บ อ่ะสิ่งที่น่าสนใจที่เราจะต้องดูต่อนะครับก็คือว่าสามนัดต่อมาเนี่ย เดี๋ยวก่อนที่จะไล่เรียงตัวผู้เล่นเนี่ยมาดูฟูแล่มหน่อยฟูแล่มอีกสามนัดเนี่ยจะต้องไปเยือนแมนซิตี้ซึ่งมันเป็นเกมที่หนักมากนะครับฟูแล่มไปเยือน ในบ้านซิตี้เนี่ยถือว่าเหนื่อยนะครับฟูแล่มแต่ในเกมนี้น่าจะเน้นแหละครับเพราะว่ามันเป็นบอลถ้วยส่วนสเปอร์เนี่ยอีกสี่วันไปเยือนเบิร์นลี่มีเวลาพักมาก มีเวลาพักพอๆกันครับสี่วันเท่ากันอาจแต่ไปเยือนเบิร์นลี่ซึ่งเป็นเป็นเป็นเยือนเบิร์นลี่ก็เกม ไม่ไม่ได้หนักนะครับสำหรับเบิร์นลี่เบิร์นลี่อ่ามาดูตัวฟูแล่มที่เจ็บก็ยังมีวิลเลียมนะที่เจ็บอยู่ฟูแล่มก็ ตัวลุกอันเนเปเรล่าแฮร์รี่วิลสันแล้วก็เนี่ยครับกองหน้าตัวใหม่ลาอูลกิมิเนสตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นศูนย์หน้าตัวอันตรายเลยนะครับ ทำประตูกับฟูแล่มไปแล้วก็ ตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องมาก็ถือว่าใช้ได้ครับของลาอูลกิมิเนส แต่ก่อนตอนอยู่วูฟเนี่ยโหถือว่าสุดๆครับตัวนี้ส่วนสเปอร์เนี่ย ถ้าคืนเนี่ยผมอ่านดูว่าถ้าอาจจะมีการ rotation นะครับอาจจะมีการ rotation ขึ้นมาเนี่ยอย่างอีวานเปริซิตอ่าเอเมอร์สันพวกนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นเบนเดวิดหรือว่า อ่า เนี่ยมาเนอร์โซโลมอนพวกนี้ครับเป็นตัวตัวสำรองพวกนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นแล้วก็ตัวหลักๆบางคนน่าจะได้จะได้ยืนอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นบอลถ้วยจริงๆแล้วสเปอร์ก็น่าจะเน้นหน่อยเพื่อเพื่อ เพื่อเก็บโอกาสในการ คว้าถ้วยรางวัลบ้างนะครับสำหรับอังเก้ก็ดูแล้วคู่นี้ในราคาปอเนี่ยราคามันมันให้จริงๆสเปอร์มันขี่เยอะนะครับขี่เยอะแต่มันพอมันเป็นบอลถ้วยแล้ว แล้วแล้วในเกมมันเป็นเกมกลางสัปดาห์ด้วยเนี่ย อืมก็ก็น่าจะเป็นเกมที่ที่ต้อง rotation นักเตะกันบ้างแต่ดูขุมกำลังแล้วอ่ะแล้วก็ดูจากเนี่ย ฟูแล่มที่จะต้องออกไปเยือนแมนซิตี้แล้วเนี่ยฟูแล่มก็ต้องเช็ค เช็คตัวผู้เล่นอย่างถี่ถ้วนแหละครับดูแล้วสเปอร์ขุมกำลังที่พร้อมกว่าทั้งตัวผู้เล่นสำรองแล้วเนี่ยอ่ามาดูดูดูตรงนี้กันหน่อยนะครับ สถิติการได้ประตูเสียประตู สามสิบ นัดหลังสุดเนี่ยสเปอร์ถือว่าเสียประตูเยอะนะครับฟูแล่มก็เสีย สเปอร์เสียเสียเยอะกว่าฟูแล่มนะครับส่วนการได้ประตูก็สูสีกันนะครับดูแล้วเกมเนี่ยผมผมมองว่าในราคา ศูนย์จุดสองห้า ก็มองว่าน่าจะเป็นเกมที่สูสีแล้วครับถ้าถ้าอ่านจากราคาแล้วก็ดูแล้วผมเลือกเชียร์ไปทางสเปอร์นะครับเพราะว่าขุมกำลังแล้วก็ตัวผู้เล่นสำรองเนี่ย น่าจะ เข้าข้างทางฝั่งผู้มาเยือนมากกว่าก็เลือกไปทางสเปอร์นะครับคู่แรกฟันธงไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับสำหรับฟุตบอลถ้วย ของอังกฤษนะครับคู่ที่สองสำหรับค่ำคืนนี้นะครับคู่ที่สองเป็น ทานเมียโรเวอร์เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นกันนะครับทานเมียโรเวอร์ ลีกทูนะครับทานเมียอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดแข่งไปห้านัดนะครับชนะหนึ่งแพ้ถึงสี่เลยนะครับได้แปดเสียเก้าอยู่อันดับยี่สิบเอ็ดของตารางของลีกทูนะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้นะครับเล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพนะครับ เตะไปสี่นัดชนะสี่นะครับได้เจ็ดเสียสามอยู่อันดับหนึ่งของตารางแล้วก็เลสเตอร์ก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีในลีกพอลงไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะครับส่วนทานเมียก็เป็นทีมอันดับล่างๆของแชมเปี้ยนชิพเลยก็งานหนักครับวันนี้เจอกับเลสเตอร์สถิติที่พบกันหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลสเตอร์มาบุกเอาชนะได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเลสเตอร์ก็สถิติดีครับเวลาเจอกับทานเมียมาดูห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านกันหน่อยฟากเจ้าบ้านเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองผลงานลุ่มๆดอนๆครับเพราะในลีกสามนัดหลังสุดเนี่ยคว้าชัยไปหนึ่งนัดนะครับนอกนั้นเป็นแพ้เลยนะครับในบ้านก็ ผลงานไม่ค่อยไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่นะครับของของเจ้าบ้านฝั่งผู้มาเยือนบ้างครับผู้มาเยือน ห้านัดหลังสุดเนี่ยถือว่าชนะสี่เลยนะครับเกมเยือนเสมอศูนย์แพ้หนึ่งถือว่าใช้ได้ครับแล้วก็มีออกเยือนในอุ่นเครื่องลิเวอร์พูลนี่ก็แพ้นะครับแต่นอกนั้นก็เจอกับทีมระดับที่เท่าๆกันหรือว่า อ่าเป็นทีมที่ต่ำกว่าเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับในลีกในลีกนัดล่าสุด ของเลสเตอร์ก็ชนะไปเยือนนะครับแล้วก็ชนะมา สองศูนย์ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีของเลสเตอร์ซิตี้เกมเยือนนะครับ ก็ดูแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คอัตราการต่อรองของเลสเตอร์กันหน่อยนะครับเลสเตอร์นี้ต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ไม่ไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับราคานี้อ่ามาดู เดี๋ยวผมขอมาดูนี่ก่อนครับแฮนดิแคปแฮนดิแคปแฮนดิแคปย้อนหลังในราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยทานเมียทำกำไรได้สองครั้งส่วนเลสเตอร์ทำกำไรถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวครับได้ทำกำไรกับฮาวเบอร์ตัน อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่กับเจอนอริทก็ทำกำไรได้ด้วยแต่มันย้อนไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก็ถือยังถือว่าทำกำไรอยู่นะครับก็ก็โอเคครับเลสเตอร์ดูจากสถิติแล้วก็ใช้ได้อ้าวแล้วทีนี้มาดูสามนัดต่อมาที่จะเล่นนะครับ อ่าสามนัดต่อมา ในลีกทูเนี่ยทานเมียจะเป็นเจ้าบ้านนะครับ เปิดเจอ เล็กแฮมนะครับ เปิดบ้านเจอกับเล็กแฮม ส่วนแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเลสเตอร์จะเป็นเจ้าบ้านเหมือนกัน เปิดบ้านเจอฮัลซิตี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ต้อง ต้องเน้นทั้งคู่แหละครับ เพราะว่ามันเป็นบอลถ้วยเล็กเนี่ย ทีมในระดับ ลีกล่างๆเนี่ยก็อยากมีลุ้นเข้ารอบลึกๆนะครับทานเมียโรเวอร์ตัวผู้เล่นอาจจะไม่ได้คุ้นชื่อกันมากเท่าไหร่นะครับ ผมอาจจะดูแนวรุกของตัวนี้กันสักหน่อยนะครับ เป็นผู้เล่นอังกฤษก็ อยู่กับเนี่ยครับ อยู่ในลีกที่มันเป็นลีกล่างนะครับอ่าก็ไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่ ส่วนเลสเตอร์เนี่ย เลสเตอร์ก็ยังมีตัวที่ที่มีชื่อชั้นแล้วก็มี มีประสบการณ์ทางด้านพรีเมียร์ลีกมาหลายตัวนะครับ แล้วส่วนส่วนตัวสำรองก็เนี่ยยังมีเจมี่วาร์ดี้ถ้า rotation ผมมองว่าคืนนี้วาร์ดี้น่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นนะครับมาร์คอัลเบตันพวกนี้นะครับ ก็สามารถจะทดแทนกันได้ ถ้าถ้าเลสเตอร์สลับหมุนเวียนผู้เล่นแล้วแต่ผมดูในเรื่องของตารางคะแนนเลสเตอร์ไม่น่ากลัวเพราะว่าอยู่อันดับหนึ่งของตารางเลยแล้วยิงไปเจ็ดและเสียแค่สามนะครับ ดูแล้วเกมเนี่ยเลสเตอร์น่าจะน่าจะอยากอยากเอาชนะให้ขาดไปเลยครับ อย่างแฮร์รี่วิงก็มีประสบการณ์ดีเนี่ยครับอีเฮนาโชพวกนี้ครับยังยังอยู่กันครบนะครับวินฟิปเอ็นดีดีก็ยังอยู่นะครับ ถ้าคืนนี้เลสเตอร์หมุนดีๆ แล้วก็เลือกใช้ผู้เล่นดีๆเนี่ยผมเชื่อว่าเลสเตอร์น่าจะเอาชนะไปได้ในราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไม่น่ายากนะครับ ดูสถิติสูงต่ำก็ โอเวอร์ไป สาม ครั้งนะครับทานเมียเวลาเล่นในบ้านก็บอลสูงก็ดูแล้ว คู่นี้ก็ยังเลือกเชียร์ทีมผู้มาเยือนนะครับเลสเตอร์ใน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไม่ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ราคาไม่ได้สูงมากแล้วก็น่าจะลุ้นเชียร์ได้เป็นบอลถ้วยด้วย แล้วก็ ทุกทีมนะครับบอลทีมลีกเล็กๆ ก็อยากทะลุเข้ารอบลึกๆหน่อยก็ฟันธงไปที่เลสเตอร์นะครับ คู่ที่สองเลือกเชียร์ทางเลสเตอร์คิงพาวเวอร์เรานะครับมามาดูคู่ที่สามมาหน่อยครับ เป็นฟุตบอล ยูโรยูโรยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับกาลาตาซารายเจอกับโมนะครับโหเป็นบิ๊กแมตช์ทั้งคู่นะครับคู่นี้เป็นทีมใหญ่ทั้งคู่เดี๋ยวน้าแมนพาไป เช็คสถิติกันหน่อยนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกกาลาครับเจอกับโม กาลาฟุตบอลตุรกีครับ เตะไปสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับแพ้ศูนย์ได้สองนะครับมีอยู่สี่แต้มอยู่อันดับแปดของตารางส่วนโมเนี่ยบอลนอร์เวย์นะครับเตะไปสิบเก้านัดแล้วชนะสิบเสมอสี่แพ้ห้านะครับได้สี่สิบเอ็ดถือว่ายิงเยอะนะครับเสียยี่สิบเอ็ด อ่า อยู่อันดับสี่ของตารางก็ก็ผลงานของทั้งคู่เนี่ยกาลาลีกมันเพิ่งเปิดนะครับแต่โมก็เล่นมาได้สักพักแล้ว สถิติที่พบกันเกมเหย้าในบ้านของกาลายังไม่เคยเจอกันนะครับแต่เคยเจอกันในบ้านของโมเนี่ยกาลาเอาชนะมาได้ สามประตูต่อสองนะครับสามประตูต่อสองแล้วนัดนี้กลับมาเล่นในบ้านของกาลาก็ดูแล้วน่าน่าน่าจะเน้นแหละครับกาลาก็มาดู เกมเหย้ากาลาสักหน่อยนะครับห้านัดหลังสุดโอ้ถือว่าผลงานก็ใช้ได้ครับชนะสี่เสมอศูนย์แพ้แค่นัดเดียวนะครับซึ่งแพ้ฮัลซิตี้ตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องนะครับนอกนั้นสตาร์ทเครื่องมาได้ในบ้านเนี่ยก็ยิง สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ก็ เอาชนะได้ตลอดนะครับของกาลาส่วนโมเกมเยือนโมเป็นไงบ้างเราเรามาดูกันหน่อย โมในเยือนก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับบอลเกมที่ชนะเนี่ยเป็นเกม เกมนอร์เวย์ลีกนะครับเจอกับสตาร์เบกแล้วก็เป็นนอร์เวย์ลีกเจอกับ วาเลรินกานะครับส่วน ยู ซี แอล เนี่ยเกมเยือนโมก็ถือว่ายังไม่ดีนะครับแพ้แล้วก็เนี่ยสองครั้งเนี่ยโมเกมเยือนแพ้ทั้งคู่นะครับ วันนี้ ในราคาเดี๋ยวเดี๋ยวน้าแม่ไปเช็คราคาต่อรองกันหน่อยนะครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก กาลาตาสลายต่อโมครึ่งลูกนะครับก็ไม่ได้เยอะอีกแหละครับดูแล้วกาลาวันนี้ เจอโมในราคาครึ่งลูกเอาเรามาดูแฮนดิแคปกันหน่อย แฮนดิแคปในหนึ่งลูกเนี่ยกาลาทำกำไรไปถึงสี่ครั้งนะครับโมทำกำไรไปสามครั้งเวลาออกเยือนนะครับ ดูแล้วเดี๋ยวดูรายชื่อผู้เล่นกันหน่อยอ๋อกาลาได้วินซิตวินวินเฟตตาฮาไปแต่ว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนโมก็มีมาตินลินนะครับฟูลแบ็กก็เจ็บนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวผู้เล่นที่คาดการณ์กันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างของกาลาตาสลายยังไม่มีตัวผู้เล่นที่คาดการณ์นะครับ งั้นเดี๋ยวน้าแมนพาไปเช็คกาลาหน่อยว่า รายชื่อผู้เล่น ตัวที่น่าจับตามองเนี่ยของกาลาเนี่ย อ่านี่ครับอีคาดี้ อีคาดี้ตัวเนี้ย ยิงไปแล้วสองประตูนะครับอีคาดี้แล้วก็ กาลาเนี่ยตัวตัวผู้เล่นมีหลายตัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้าแมนเช็คให้ว่าตัวไหนที่ที่ที่ถือว่าอันตรายแล้วก็ ใช้ได้นะครับนี่ครับซีเยกฮาคิมซีเยกโมร็อกโกไม่ต้องต้องเช็คฟิตกันอีกทีนะครับฮาคิมซีเยกวินฟิตซาฮาจะเจ็บอยู่นะครับดิสเมอร์เทนตัวนี้นะครับหรือจะเป็น อีคาดี้นะครับลูคัสตอเรล่าพวกเนี้ยมันชื่อชั้นเนี่ยมันมันเป็นระดับที่เล่นในพรีเมียร์ลีกเล่นในทีมใหญ่ๆมาเยอะนะครับของสำหรับกาลาตาซารายก็เป็นเป็นทีมแกร่งทีมหนึ่งในยูฟ่าอยู่แล้วครับทีมนี้จากลีกตุรกีครับส่วนโม เรามาดูโมกันหน่อย ส่วนของโมเนี่ยอืม สักครู่นะครับของโมเนี่ย นักเตะหรือรายชื่อผู้เล่นที่น่าจับตามองเนี่ยโมมีตัวนี้ครับ ยิงไปแล้วเจ็ดประตูนะครับประตูรวมยิงไปแล้วเจ็ดประตูก็เป็น ศูนย์หน้าชาวนอร์เวย์นะครับถนัดขวาค่าตัวห้าล้านปอนด์ก็มาจากสตาร์เบคครับปล่อยมาจากโมก็น่าจะเป็น ตัวความหวังของของโมตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ดูแล้วเนี่ย ตัวถ้าเทียบชั้นตัวผู้เล่นแล้วแล้วก็สถิติของของการมาเยือนของโมเนี่ยเกมเยือนโมเล่นไม่ได้ไม่ค่อยดีแล้วกาลาในบ้านเนี่ยก็ลีกตุรกีอยู่แล้วครับและเป็นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเนี่ยผมว่าเขาเน้นมากๆเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมพามาดู สถิติของกาลาหน่อยเวลาเล่นทีมเหย้านะครับ เอาเอาเก้านัดหลังสุดใน ยู ซี แอล เนี่ย ยู ซี แอล เขาคว้าชัยได้หรอครับชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับใน ยู ซี แอล ก็ถือว่า สถิติดีครับวันนี้ในราคา ต่อรองของกาลาที่ครึ่งลูกเนี่ยผมมองว่าน่าน่าจะเชียร์เจ้าบ้านนะครับเชียร์บอลต่อเป็นเจ้าบ้านนะครับกาลาตาซารายก็ถือว่าน่าจะคว้าชัยได้แมตช์แรกก็คว้าชัยมาแล้วแมตช์นี้ก็น่าจะน่าจะทำได้อีกหนึ่งครั้งครับของสำหรับกาลาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะนิดนึงผมขอไปดู อืมอีกสี่วันนะครับสี่วันสี่วันเนี่ย โมต้องเอ้ยกาลาต้องออกไปเยือนนะครับบอลลีกของตัวเองนะครับออกไปเยือนอีกสี่วันส่วน โมก็ต้องออกไปเยือนในอีกห้าวันนะครับเจอเฮาเกซุนก็ถือว่า มีมีอ่าเขาเรียกว่า มีมีอุปสรรค ในเรื่องของเกมการสัปดาห์ขั้นเนี่ยในบอลลีกแต่ดูแล้วในบอลลีกก็ อันดับของกาลาก็ยังไม่เพิ่งเตะไปแค่สองนัดนะครับมันไม่ไม่ยังไม่ได้ถือว่าเสียหายส่วนโมก็เตะไปสิบเก้านัดน่าจะเน้นกว่าโมเนี่ยแล้วดูแล้วเกมเนี่ยออกไปเยือนกาลาน่าจะเหนื่อยก็นั่นแหละครับฟันธงไปที่กาลาดีกว่าครับ ในครึ่งลูกเนี่ยฟันธงไปที่กาลาตาซารายนะครับคู่นี้ ทีมจากลีกตุรกีมาดูคู่ที่สี่นะครับคู่คู่ที่สี่สำหรับค่ำคืนนี้เป็นพานาธิไนกอสนะครับเจอกับบาก้าโอ้ถือว่าเป็นทีมใหญ่อีกหนึ่งทีมของ รายการนี้นะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับพานาธิไนกอสเจอกับสปอร์ติ้งบาก้าเตะในเวลาตีสองนะครับพานาทีมจากกรีกนะครับเตะ บอลในเขาเรียกว่าบอลกรีกดิวิชั่นหนึ่งนะครับก็หนึ่งนัดชนะหนึ่งยังไม่แพ้ใครครับได้สามเสียศูนย์นะครับส่วนสปอร์ติ้งบาก้าบอลโปรตุเกสเตะไปสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอยู่มีอยู่สามแต้มอยู่อันดับสิบสามของตารางก็เพิ่งเตะด้วยกันทั้งคู่นะครับอย่างละนัดในในฟุตบอลลีกของตัวเองสถิติที่พบกันมาในวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็เป็นบาก้าเปิดบ้านเอาชนะกอสไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ รอบนี้บาก้ากลับมาเยือนกอสก็น่าจะเน้นๆนะครับมาดูกอสในบ้านหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างห้านัดหลังสุดของกอสในบ้านชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งก็ยังถือว่าอัตราการชนะอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังไม่ไม่ได้สูงมากนะครับส่วนบาก้าเล่นเกมเยือนห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งอัตราการชนะอยู่ที่หกสิบก็จะเหนือกว่านิดๆนะครับใน ยู ซี แอล เนี่ยเกมเยือนของบาก้าไปชนะมาได้ถึง สี่หนึ่ง เลยนะครับ บัสคาโทโพล่านะครับ เป็นสปอร์ติ้งบาก้าไปยิงมาได้นะครับ ดูแล้วก็มาเช็คแฮนดิแคปกันหน่อยอ่ะเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยก่อนที่จะมาเช็คแฮนดิแคปราคาวันนี้เป็นบาก้านะครับมาต่อที่ปอนะครับ บาก้ามาต่อที่ปอ ดูแล้วมาต่อที่พานาปอดูแฮนดิแคปย้อนหลังในราคาปอเนี่ยพานาทำกำไรไปสองครั้งส่วนบาก้าทำกำไรไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สามนัดต่อมาที่จะเตะนะครับไม่ใช่สามนัดครับอีกห้าวันเลยนะครับ พานาจะออกไปเยือนนะครับ ออกไปเยือนในอีกห้าวันนะครับส่วนบาก้าจะได้เล่นในบ้านเจอสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งลิสบอนก็เป็นทีมใหญ่หนึ่งทีมบาก้าเนี่ยผมมองดูแล้วถ้าถ้าเลือกที่จะไปเจอลิสบอนในในอีกสามนัดในอีกห้าวันเนี่ยเวลาพักยังมีแต่ว่าวันนี้ออกไปเยือนโม เฮ้ยออกไปเยือนพานาธิไนกอสประธานอภัยนะครับออกไปเยือนทีมดังทีมดังจากกรีซเนี่ยทีมดังแห่งเมืองแห่งเทพนิยายนี่ก็ ดูแล้ว บาก้าน่าจะเน้นนัดนี้เพื่อให้เข้ารอบแชมเปี้ยนลีกไปเลยครับในรอบแบ่งกลุ่มเพื่อได้เล่นเพื่อได้เล่นไปเลยแล้วก็ในในลีกของตัวเองก็น่าจะไป ยาวลิสบอนก็อาจอาจจะไปยันยันลิสบอนแต่อาจจะเก็บเก็บใช้ในนัดเนี่ยเพื่อเรียกขวัญกำลังใจมาก่อนนะครับดูแล้วก็ รายชื่อผู้เล่น รายชื่อผู้เล่นของอันนี้ในเว็บนี้ยังไม่ไม่ได้แจ้งนะครับมาดู มาเดี๋ยวนะแมนพาไปเช็คเลยแล้วกันนะครับของบาก้าก่อนนะครับบาก้านักเตะที่น่าจับตามองครับบาก้ามี ลีกาดูออต้านะครับสองประตูครับชาวโปรตุเกสนะครับตัวนี้ก็ ถนัดขวานะครับอายุยังไม่เยอะด้วยก็นัดนัดที่ผ่านมา วันที่ยี่สิบก็ทำประตูได้นะครับก็ถือว่าทำประตูมาได้ไล่เรียงมาเลยนะครับของสำหรับศูนย์หน้าตัวนี้ก็ก็ โอเคครับถือว่าใช้ได้ครับตัวนี้ของตำแหน่งปีกซ้ายของบาก้านะครับ นักเตะที่จะดู ก็มีของเนี่ยครับโรซาฟอนเต้ตัวนี้ของโปรตุเกสก็ก็เป็นแนวรับชาวโปรตุเกสเนี่ยติดทีมชาติโปรตุเกสด้วยฟอนเต้ตัวนี้ก็เล่นเล่นเล่นทีมใหญ่มาเยอะครับทั้งเวสต์แฮมซาแธมป์ตันพาเลซเบนฟิก้าตัวนี้ถือว่าใช้ได้ใช้ได้เคยไปเล่นอ่า อ่าลีกจีนอยู่แป๊บหนึ่งมาเล่นลีกแล้วก็มากลับมาอยู่บาก้าฟอนเต้ก็มีประสบการณ์ในลีกยุโรปอยู่แล้วผมก็เชื่อว่าบาก้าเนี่ยตัวขุมกำลังอ่ะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดู อ่าของพานาธิไนกอสบ้างว่า นักเตะที่น่าจับตามองเบนจามินเวอร์บิทของสโลวีเนียนะครับตัวนี้ก็ทำประตูได้หนึ่งประตูก็ดูตัวผู้เล่นเนี่ยจากไล่เช็คจากรายชื่อดูแล้วนะครับ ก็ เอ่อของพานาธิไนกอสเนี่ยจะตัวผู้เล่นจะจะดูไม่ไม่สู้สำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับของแดนผู้มาเยือนเนี่ยจะจะดูดีกว่าสำหรับบาก้ามีตัวที่เด็ดที่ขาดกว่านะครับแล้วในราคาปอเนี่ยผมว่าบาก้ามันเน้นอยู่แล้วแต่ว่าพอมาเยือนเยือนในทีมจากกรีกเนี่ยก็ผมว่าก็เป็นงานเหนื่อยหน่อยในราคาปอเนี่ย แล้วบาก้าที่ต้องกลับไปเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยผมว่าบาก้าน่าจะเล่นประคองตัวนะครับแล้วก็เป็นพานาเนี่ยครับที่ที่จะ ลุ้นที่จะเอาประตูแต่ว่า มันจะออกหน้าอย่างนี้ครับเพราะว่าบาก้าได้ได้ประตูมาก่อนแล้วเป็นประตูตุนมาก่อนแล้วแล้ว แล้วพอเกมที่ต้องไปเล่นเกมเยือนเจอกับบาก้าอ่าแท็กติกมันอาจจะเป็นเกมรับเพื่อโต้กลับ ความเล่นง่ายของของฟุตบอลเนี่ยผมมองว่าบาก้าจะเล่นง่ายกว่าในการแบบตั้งรับเพื่อโต้กลับนะครับแล้วก็อาจจะเป็นพานาธิไนกอสเนี่ยที่เปิดเกมลุกเข้ามาเพื่อต้องการประตูแล้วก็อาจจะโดนสวนกลับได้แล้วก็จะน่าผมมองดูแล้วเนี่ยน่าจะเข้าทางบาก้ามากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าอีกอีกห้าวันต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้าแมนพาดูนะครับอีกห้าวันต่อมาจะไปจะไปเย่าลิสบอนก็จริงนะครับแต่ว่าบาก้าเขาก็ต้องเน้นเพื่อที่จะเข้ารอบอยู่แล้วผมมองว่าอย่างมากสุดอย่างน้อยๆอย่างต่ำๆอย่างแย่ๆเลยก็คือแค่เสมอแหละครับพานาไม่น่าจะมาพลิกชนะเพื่อที่จะเข้ารอบได้ก็ดูแล้วบาก้าครับใน ศูนย์จุดสองห้า น่าเลือกเชียร์ไปทางบาก้ามากกว่านะครับฟันธงไปที่บาก้านะครับคู่นี้เป็นฝ้าผู้มาเยือนนะครับสำหรับ ทีมดังจากโปรตุเกสนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ที่สี่ครับฟันธงไปที่บาก้ามาดูคู่สุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกเช่นเคยนะครับยังบอยเปิดบ้านพบกับมัคคาบี้ไฮฟา อ่าเรามาดูกันหน่อย ทีมดังจาก ลีกสวิตนะครับยังบอยเตะไปสองนัดชนะเออเตะไปสี่นัดนะครับชนะสองเสมอสองนะครับได้สิบเสียหกนะครับส่วนมัคคาบี้ไฮฟาทีมดังจากลีกอิสราเอลนะครับเตะไปยี่สิบหกนัดชนะยี่สิบเสมอสองแพ้สี่อยู่อันดับหนึ่งของตารางก็เป็นทีมทีมแข็งเลยครับ นัดล่าสุดใน ยู ซี แอล ที่เราเจอกันก็ เป็นบ้านมัคคาบี้ไฮฟาเนี่ยยังบอยไปยันเสมอมาได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแต่วันเนี้ยกลับมาเล่นในบ้านทีมเหย้าไหนดูสถิติในบ้านของ ของยังบอยหน่อยห้านัดหลังสุดนี่ทำได้ดีเลยแหละครับชนะไปถึงสี่เสมอหนึ่งแล้วยังไม่แพ้ใครนะครับยังบอยก็ใช้ได้ในลีกสวิตก็ยิงไปห้าลูกเลยนะครับนัดล่าสุดก็ถือว่าฟอร์มดุดุดันทีเดียวในบ้านมาดูไฮฟ้าหน่อยฟ้าผู้มาเยือนก็ชนะสามเสมอศูนย์แพ้สองนะครับทีมอันดับหนึ่งของลีกอิสราเอลก็นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะมาได้นะครับส่วนใน ยู ซี แอล เนี่ยเกมเยือนมีชนะสโลวานบาติสลาฟมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเยือนในเชอริฟเนี่ยก็แพ้เชอริฟมา หนึ่งศูนย์ ซึ่งเกมนั้นน่ะมัคคาบี้น่าจะเข้ารอบแล้วล่ะครับก็เคยเลยไม่นี่ก็ ดูแล้วก็มาดูแฮนดิแคปย้อนหลังกันหน่อยยังบอยในราคาอ่ะเดี๋ยวพาไปเช็คราคาอีกทีครับสำหรับยังบอยวันนี้เจ้าบ้านต่อด้วยที่ปอนะครับเจ้าบ้านต่อปอเสมอมายังบอยในราคาครึ่งลูกเนี่ยเก็บชัยในบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าทำกำไรไปถึง ห้าสี่ครั้งนะครับสี่ครั้งส่วนมัคคาบี้ไฮฟาราคาครึ่งลูกหรือปอเนี่ยก็ทำกำไรได้หนึ่งครั้งนะครับทำเงินได้หนึ่งครั้ง ดูแล้วก็ผมยังเชื่อว่าชั้นเชิงของยังบอยอาจจะมาดูห้าวันต่อมายังบอยจะไปเยือนเชอร์เวตนะครับซึ่งทีมดังจาก เป็นทีมแข็งแกร่งในลีกของสวิตอยู่แล้วเชอร์เวตก็ แต่ยังบอยในในลีก ดูแล้วแข็งแกร่งอยู่แล้วครับส่วนมัคคาบี้ไฮฟานะครับอีกห้าวันไปเยือนเหมือนกันนะครับออกเยือนก็ไม่ได้มีผลมากกับเกมนี้เท่าไหร่น่าจะมาอัดหนักในเกมนี้กันเลยเพราะว่ามันเสมอกันมาดูแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าสถิติ ห้านัดหลังสุดในเหย้าในเกมในบ้านมันแข็งแกร่งมากเดี๋ยวเราขอดูสักสิบนัดที่ครับว่าเป็นยังไงนี่ครับสิบนัดก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในบ้านของยังบอยผมเชื่อว่าเกมเนี่ย ในราคาปอใช่ไหมครับของยังบอยอืม ดูแล้วเจ้าบ้านอ่ะแข็งแกร่งกว่า ผมผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่อว่าเจ้าบ้านแข็งแกร่งกว่าแล้วก็เดี๋ยว พาไปดู ตัวผู้เล่นที่ นี่ครับชองปีแอร์เอ็มซาเม่นะครับของแคเมรูนก็สองประตูนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็มันจะมีศูนย์หน้าอีกหนึ่งตัว อ่าตัวนี้ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ครับเอ็นซาเม่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรตัวใหญ่ครับสูงใหญ่แล้วก็เก็บบอลเหนียวแน่นของยังบอยแล้วรู้สึกว่าสนามยังบอยจะเป็นหญ้าเทียมด้วยซึ่งดูแล้วน่าจะถนัดกว่าสำหรับ ฟากมัคคาบี้นะครับส่วนมัคคาบี้เนี่ยตัวผู้เล่นที่ ที่จะทำผลงานได้ดีนะครับมัคคาบี้ เนี่ยในลีกตัวนี้นะครับเป็นดาวซัลโวในลีกดาวซัลโวของทีมด้วยยิงไปยี่สิบประตูยี่สิบเอ็ดประตูเลยนะครับ ดูแล้ว อ่าเป็น ศูนย์หน้าชาวอิสราเอลโรมาเนียนะครับถนัดเท้าซ้ายค่าตัวก็ไม่ได้สูงก็อยู่ใน ที่ประสบการณ์การเล่นมาก็จะอยู่ในโซนของของของทางอิสราเอลอยู่แล้วนะครับก็ ไม่ได้ยิงประตูมาสองนัดติดนะครับในลีกก็ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับผมดูแล้วชื่อชั้น สูสีกันแต่ว่าอย่างที่บอกว่าสถิติแล้วก็การเล่นในบ้านของยังบอยทั้งแฟนบอลแล้วก็เนี่ยมันเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยผมเชื่อว่าในราคา ศูนย์จุดสองห้า ไม่ยากสำหรับยังบอยผมเลือกเชียร์ไปทางยังบอยนะครับคู่นี้ ก็ฟันธงไปที่ยังบอยครับคู่นี้ อ่าเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับโอเคครับห้าคู่ที่น้าแมนไล่เรียงก็จะมียังบอยครับบาก้า กาลา เลสเตอร์แล้วก็สเปอร์นะครับเดี๋ยวน้าแมนมาสรุปให้ฟังกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาสรุปไล่เรียงกันหน่อยสำหรับค่ำคืนนี้ ว่าน้าแมนเลือกเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับ สักครู่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้คู่แรกฟูแล่มกับสเปอร์น้าแมนเลือกเชียร์ไปทางผู้มาเยือนนะครับสเปอร์ฟาก ทีมเยือนนะครับคู่ที่สองเลสเตอร์ซิตี้นะครับน้าแมนเลือกเชียร์ไปทางผู้มาเยือนเหมือนกัน คู่ที่สามกาลาตาซารายคู่นี้เลือกไปเชียร์ไปทางเจ้าบ้านครับมาโลอิคาดี้ น่าจะเป็นตัวความหวังให้ได้เป็นกาลานะครับคู่ที่สี่บาก้าครับ บาก้าฟากจากบอลโปรตุเกสนะครับแล้วคู่สุดท้ายเป็นยังบอยนะครับทีมเจ้าบ้านก็มีเป็นเจ้าบ้านสองแล้วเป็นทีมเยือนสามนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนมากจะเป็นบอลต่อด้วยคืนค่ำคืนนี้ก็ ยังไงใครชื่นชอบตัวไหนก็หยิบยกไปเลือกเต็งเลือกสเต็ปกันได้นะครับก็แล้วก็น้าแมน จะให้ร่วมกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์นะครับสำหรับวันนี้น้าแมนเลือกไปที่คู่ระหว่างกาลาตาซารายกับโมนะครับคู่นี้นะครับเป็นร่วมกิจกรรมทายสกอร์นะครับน้าแมนแจกจริงนะครับเพียงแค่เพื่อนๆคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับทายสกอร์คู่ระหว่างกาลากับโมว่าจบที่สกอร์เท่าไหร่ใครทายถูกรับไปเลยครับสองร้อยบาทฟรีๆนะครับสองร้อยบาทฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับน้าแมนแจกจริงยังไม่มีเพื่อนๆร่วมสนุกกันมาเลยพยายามเม้นกันมาได้เลยนะครับอ่าส่วนถ้าใครทายถูกแล้วเนี่ยน้าแมนจะ ดึงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับซึ่งเป็นกลุ่มนี้นะครับกลุ่ม วี ไอ พี ที่จะปล่อยปล่อยฟุตบอลคู่ วี ไอ พี บวกติดต่อกันมาแล้วอ่าเป็นหลายอาทิตย์แล้วนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มนี้ก็คือ กลุ่ม วี ไอ พี at ยู ยู หนึ่งหนึ่ง นะครับ กลุ่มนี้แอดเข้ามาที่ ไลน์ at at ยู ยู หนึ่งหนึ่ง จะเป็นกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ที่จะให้บอล อ่า ทุกๆวันนะครับ เป็นบอลเต็งเน้นๆเลยนะครับ เพื่อนๆเข้ากันมาติดต่อเนี่ยเป็นอาทิตย์กันแล้วนะครับ ยังไงก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ ใครที่สนใจแอดเข้ามาได้ที่ ไลน์ at ยู ยู หนึ่งหนึ่ง เลยนะครับ ส่วน ห้า คู่สำหรับค่ำคืนนี้น้าแมนไล่เรียงมาน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ มีสเปอร์เลสเตอร์ กาลาบาก้า และก็ยังบอย ส่วนคู่ไทยผลสกอร์ก็เป็นคู่กาลากับโมนะครับ ค่ำคืนนี้น้าแมนขอให้เพื่อนๆโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะครับสำหรับค่ำคืนวันอังคารนี้ขอให้เฮงๆกันนะครับ วันนี้น้าแมนลาไปก่อนขออนุญาต ลาตัวไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอให้เพื่อนๆโชคดีกันนะครับ สวัสดีครับ